สวัสดีครับทีเด็ดฟุตบอลวันนี้ผมประจำวันที่ 7 มิถุนายนนะครับปี 2566 นะครับก็ค่ำคืนนี้ผมหยิบยกมา 2 คู่เหมือนเดิมนะครับแบ่งเป็นคลิปละ1คู่นะครับเมื่อวานนี้ผมทำไปคลิปเดียวต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ เราไม่มีเวลาเลยนะผม พาแฟนไปข้างนอกนะครับ ส่วนในค่ำคืนนี้นะผมหยิบยกมาทั้งหมด 2 คู่ก็เป็นคู่ที่น่าสนใจนะครับคู่แรกไปที่บอลฟินแลนด์นะครับเป็นอันดับ1ของตารางอย่าง คูพีเอส นะครับผมจะเจอกับทางฝั่งของ เอซี โอลูนะครับ ฟอร์มของคู่นี้ในการเจอกันนะครับ ถ้าเราดูจาก 6 เกมล่าสุดที่ผ่านมานะครับจะเห็นได้ชัดว่าทางฝั่งของ คูพีเอส เนี่ยทำผลงานได้ดีกว่า 6 จาก 5 เกมที่ผ่านมาเนี่ยเป็นพวกเขาที่ชนะไปนะครับ แต่ว่าเนี่ยชนะไป 5 ลงแล้วก็แพ้ไป 1 เกมนะครับก็ ถือว่าโดยรวมแล้วนะครับเจ้าบ้านยังดูเหนือกว่าทุกอย่างนะครับ เนี่ยเกมที่แพ้ก็แพ้ไป1-0นะครับส่วนเกมแรกที่เจอกันใน ฤดูกาลนี้นะครับก็เป็นทางฝั่งของ คูพีเอส นะที่ชนะไป2-0นะครับ แต่ว่าฟอร์มโดยรวมเนี่ยมันดีกันทั้งคู่เลยนะครับฟอร์มเนี่ยก็ถือว่าโอ้6เกมล่าสุดที่ผ่านมาของทั้ง2ทีมนะครับชนะไปคนละ5แล้วก็แพ้ไปคนละ1นะครับ คู่นี้เจอกัน มาทั้งหมดนะครับก็เป็น เจ้าบ้านที่ชนะไป12เสมอ2แล้วก็แพ้ไป3เกมนะครับ สถิติตรงนี้เนี่ยทางเจ้าบ้านค่อนข้างข่มนะครับแต่ว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย ก็อาจจะไม่แตกต่างอะไรกันมากนะครับแต่ว่าการเจอกันทั้งหมดนะครับทางฝั่งเจ้าบ้าน ชนะมากสุดคือ6-2ส่วนทางฝั่งของทีมเยือนชนะมากสุดคือ 2-0 นะครับ สกอร์ตรงนี้เนี่ยทางฝั่งเจ้าบ้านยิงทั้งหมด34ประตูครับส่วนทีมเยือนยิงทั้งหมด12ประตูนะครับอันนี้คือการเจอกันนะครับ ทีนี้นะครับคู่นี้เนี่ยในเรื่องของแฮนดิแคปหน้าบอลเนี่ยผมก็ถือว่ายังไม่การันตีเท่าไหร่นะครับเพราะดูจากฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมแล้วนะครับมันก็ 50-50 นะครับแต่ว่าฟอร์มของ คูพีเอส นะครับ ในช่วงที่ผ่านมาก็ถือว่าดีมากนะผมชนะทางฝั่งของ ฮาก้านะผม3-0นะครับชนะ JJK นะครับผมในที่2-0นะครับ ถือว่าทำได้ดีมากแต่ว่ามีเกมที่พลาดแพ้เซนาโจนด้วย1-0นะผมแต่ว่าหลังจากนั้นพวกเขาก็ชนะมาตลอดนะครับสกอร์ก็ 2-0 1-0 2-0 นะครับคือยังต่ำมีแน่นอนอยู่แล้ว2ประตูนะครับ ส่วนทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างโอลูนะครับ ก็พลาดท่าแพ้กับฮังก้านะผม 3-1 นะแต่ว่าในเรื่องของประตูเนี่ย ผมมองว่าไปโอลูเนี่ยเป็นทีมที่ยิงประตูได้มากกว่านะครับ ชนะอามาเรฮาผม 3-2 นะครับ 5-3 2-1 4-1 แล้วก็2ประตูนะครับผมคือขั้นต่ำเนี่ยอยู่ที่2ลูกนะครับส่วนฝั่งของคูเปียเนี่ยขั้นต่ำนะครับผมอยู่ที่1ลูกนะครับ ซึ่งถ้ามองในเรื่องของเกมรุกนะครับจะเห็นได้ชัดว่าทางฝั่งของโอลูเนี่ยเป็นทีมที่ผลิตสกอร์ได้มากกว่านะครับ ทางฝั่ง คูพีเอส นะครับ มันมีสถิติที่น่าสนใจนะครับก็คือว่าตอนนี้เนี่ยพวกเขานะครับ ลงเล่นไปทั้งหมด11เกมชนะ7เสมอ1แพ้3นะยิงไปทั้งหมด14เสียไปทั้งหมด5ประตูนะครับส่วนทางฝั่งของ โอลูนะครับผมยิงไปทั้งหมด15ประตูจาก10เกมที่ลงเล่นนะครับเกมนี้เป็นเกมที่11ซึ่งจะแข่งน้อยกว่าทางฝั่งของ คูพีเอสนะครับผมอยู่1เกมเกมนี้เป็นเกมที่11เนาะ เนี่ยนะครับนี่คือภาพรวมนะครับ ก็ยิงไปทั้งหมด15ประตูครับผมเสียไปทั้งหมด16ประตูก็เป็นทีมที่มีเกมรับค่อนข้างหลวมนะแต่ว่าเกมรุกเนี่ยยิงประตูได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ทีนี้ครับเรามาดูในเรื่องของเปอร์เซ็นต์นะครับ over under กันบ้างนะครับเปอร์เซ็นต์ของ over under นะครับ ถ้าแบบเอาแบบ full time หรือ90นาทีนะครับผมหนัก90นาทีเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า ทางฝั่งของโอลูครับเป็นทีมที่มีเปอร์เซ็นต์ทำประตูถึง 70% นะครับส่วนทางฝั่งของคูพีเอสเนี่ย 27.27% นะครับซึ่งน้อยมากนะครับผมถ้ามองในเรื่องของ2ครึ่งนะครับไม่แปลกใจเลยนะครับเพราะว่า ทางฝั่งของ ไอ้คูเบสเนี่ยมันเป็นทีมที่หัวตารางก็จริงแต่ว่ายิงประตูได้ไม่ได้เยอะเท่าไหร่แต่ว่าเกมรับดีมากนะครับทีนี้ครับผมจะพาเพื่อนๆไปดูในเรื่องของแฮนดิแคปกับ อีกหนึ่งอย่างที่น่าสนใจนะครับก็คือตรงนี้นะครับในเรื่องของแฮนดิแคปเนี่ยเปิดมาให้ทางฝั่งของ คูพีเอสนะผมนะ เนี่ยนะครับคูพีเอสเนี่ยต่ออยู่ที่1เมตรนะครับก็ ค่อนข้างเสมอนะครับผมลดลงมานะครับ ผมมองว่าโอกาสเสมอค่อนข้างมีแล้วก็ ในเรื่องของ1คูณ2เนี่ยนะครับตรงนี้ก็คือ1คูณ2นะส่วนตรงนี้เป็นแฮนดิแคปนะผม นะครับก็ จากทีมเยือนน้อยลงไปอีกนะครับจาก93เหลือ80ลดไป13ตังค์นะครับแล้วก็ เอาตรงนั้นมาจากตรงนี้นะครับ ส่วนเรื่องของ over under นะครับที่ผมมองนะโอ้โหคือไหลลงมาเยอะมากนะครับ คือคู่นี้นะครับเป็นทีมที่ยิงประตูได้เยอะทั้งคู่แต่ว่าในเรื่องของในแคป over under วันนี้นะครับจ่ายลดลงมานะจาก2ครึ่งเหลือ2ควบ2ครึ่งนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย ทางฝั่งโอลูทำประตูได้มากกว่านะครับมีโอกาสทำประตูได้ถึง 70% นะครับแต่ทางฝั่งของคูปินเนี่ย มีโอกาสทำประตูได้น้อยกว่านะครับแต่ทีนี้เนี่ยผมขอตัดตรงนั้นออกแล้วผมมาดูในเรื่องของช่วงหลังในการทำสกอร์นะครับตอนนี้ ในเรื่องของช่วงหลังในการทำสกอร์นะครับเราจะเห็นได้ชัดว่าทั้งสองทีมเนี่ยเป็นทีมที่ผลิตสกอร์กันได้ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะตลอด2เกมที่ผ่านมานะครับพวกเขายิงไป5ประตูเลยสำหรับทางด้านของคูพีเอสส่วนโอครับยิงไปทั้งหมด8ประตูเสียไปทั้งหมด5นี้ไม่เสียประตูแม้แต่ประตูเดียวครับผมสำหรับเจ้าบ้านนะครับเก็บ clean sheet ได้2เกมนะครับอันนี้ก็เสียไป5ยิงไป8นะครับ2ลูกครึ่งผมว่าไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่นะครับผมว่าบอลคู่นี้ยิงกันเยอะมากนะครับผมขออยู่เป็น over นะครับผมเห็นนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของหน้าบอลผมไม่เอานะครับผมขอตัดออกเลยแล้วกันนะครับถ้าโอเวอร์ที่2โอ้โหลายมือลายมือลายตีนนะ2ลูกครึ่งนะครับผมแนะนำให้อยู่ตรงนี้นะผม สูงนะครับเพื่อนๆเอาคลิปนี้ประมาณนี้นะครับหากชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านได้เลยนะครับเน้นย้ำว่าเป็นแค่ทัศนคติส่วนตัวผมเท่านั้นนะครับแล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากเข้ากลุ่ม VIP นะครับในกลุ่ม VIP ก็จะมีบอล VIP แล้วก็บอลที่เดี๋ยวบอลตัวอื่นด้วยนะครับผมเมื่อคืนนี้ก็ให้รองนะครับตุรกีไป1คู่นะครับ นอกจากตัว YouTube ผมเป็นคู่ทางฝั่งของ เคเซริสปอร์ตผมบอลจบ1-1กินเต็มนะครับแล้วก็ซัสวานเจอกับโกลเด้นเบิร์กครับผมให้สกอร์สูงนะครับก็จบที่ 3-0 เป็นทีมเยือนชนะกินเต็มนะครับประมาณนี้นะครับฝากด้วยสำหรับกลุ่ม VIP ของผมนะครับเพื่อนคนที่สนใจก็สามารถคลิกลิงก์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้ใต้คอมเมนต์แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม